อือฮึ เราอยู่ในเกม มีอะไรมั่งเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปนานนาน มีอะไรมั่งอ่ะ ร้านค้า
สงครามแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียม
ได้ข่าวว่ามี skin ใหม่มานี่ ฮีโร่ตัวหลัก ตัวไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหาตัวละครไม่เจอ อ้าว อ๋ออยู่นี่
Hey! So,
นี่เหรอ
the flying dragon guarantees prosperity.
แปดร้อยเก้าสิบ แป๊บ
One hour later.
อืมได้มาแล้ว ไป ไอเทมได้ข่าวว่ามีป้ายไฟ ไอ้บ้าเนี่ย พันเก้าสิบแปดปอง จัดไป นี่เนี่ย เปิด
Luck and ecstasy always thrive with me.
โอเค ได้กรอบโปรไฟล์ด้วย โอเคเรามาอยู่ในเกมกันแล้วครับตอนนี้นะ skin ใหม่ของลิงนะ มันชื่อ skin อะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว skin สวยอ่ะโอ้โห
I'm going to patrol the border now.
แล้วก็เป็น skin
Tag along if you can keep up.
Miracle อันแรกของ ไอ ดี ตัวนี้ด้วย ไม่เคยมี Miracle เต็มที่ก็ ultimate โอ้ skin สวย ชอบ ผม main ลิงไง
Lord Hayate built this paradise for
ก็เลยต้องจัดซะหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
us auspicious.
เราก็เล่นลิงสายปกติไปเลย แล้วก็มีคนเวทป่าได้ด้วย กันดีๆเด้อซานิส เราไม่มี roam อ่ะ เราไม่มี roam เอาไงอ่ะ
Astrid was my teacher, and I remember her strictness vividly.
คือเราไม่มี roam อ่ะ เราจะเล่นยังไงดี
I still get goosebumps when I see her.
เรามาดูกันว่าเราไม่มี roam แล้วเราจะชนะได้หรือเปล่า ไปดูกัน และนี่ก็ไม่ใช่ rank ด้วย เพราะว่า ถ้าเล่นแรง อื
I'll be doing the lion dance at the celebration tonight.
ม ด้วยความที่ไม่ได้เล่นลิง นานมาก ก็ไม่ กล้าหยิบลงเท่าไหร่
You'll be there, right?
<laughs> ป๊อตป๊อตเนี่ยมีปัญหาป่ะป๊อตเนี่ย เอ้ยสวย ไปไหนโอ้ ซาตาไปบินวะ อะไรวะ เอามาปลาก่อน นี่ไง skin ไอเสียงตีอะดูไอเทคดีนะ มันปืนเลเซอร์อะปิ้วปิ้วอะ เอ่อเหมือนเหมือนไปเช็คดูว่ามันมีท่าเต้นด้วยนะแต่เหมือนยังไม่เปิดขายตอนนี้ เพื่อนมาเพื่อนมันมา เพื่อนมันมามาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องโอ้ เอาไงเอาไงสิบวิสิบวิสิบวิมีอันติ คลิปมีเปล่าโอ้คลิปนิด
สวัสดีครับ
เดียวเอง
Astrid was my
จัดการซาต้าเออสวยโอ้โหขอคิวหน่อยก็ได้
I still get goosebumps when I see her.
เจอกันเพื่อนไปละเฮ้ยไปโดนนะ เออลืมบอกของ เดี๋ยวไม่นานก็มีซานิสด้วยนะเขาแจกอะ
何？お前はもう死んでいる。
เออมาสิ มาสิมาสิ เจ้าเอฟเฟกต์สวยอะเอฟเฟกต์ป้ายประกาศตอนได้คิวอะสวยอะเฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย
Me a good surprise!
ซานิสใจเย็นซานิส
Your team has destroyed a tower.
ซานิสมาดิซานิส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 อืมไม่ได้คิวอีกแล้ว ไม่ได้คิวอีกแล้ว เจ็ดศูนย์
Built this paradise for us.
มาพูดถึงฮายาเตะด้วยเออได้ข่าวว่าอายาเตะจะมี skin ตรุษจีนนี่หว่า ก็น่าจะ เกี่ยวข้องกัน น่าจะเป็นเซตเดียวกัน
Your team has destroyed a tower.
แหมถ้ามีท่าเต้นมันจะดีมากเลยจริงๆนะ ไม่มี ไม่ไม่เป็นแขนเลย เย้
You have defeated
โอ้โหป้ายประกาศสวยอะเยี่ยมเฟี้ยวจัดอะ เฟี้ยวอะของใครคนอื่นเขาอะ
Has been defeated. An ally has been defeated.
มันซานี่จะกินตรุษจีนก็จะมีป้ายประกาศอันนี้ด้วย อ่ะปิกปิก เฮ้ยตาต้าตาต้าโอ้โหนิดเดียว
See her.
แต่ skin นี้ลิงพูดมากอยู่นะลิงพูดมากอยู่นะ แต่ก็ยังไม่เท่าลาวิว
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ได้ปะไหวอยู่เนาะ แต่วงแดงแป๊ดเลย เปิดวงตรงนั้นเพื่อ เพื่ออะไร นั่นน่ะสิ
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ระยะไม่ถึงโทษที มันจะไม่กลายเป็น skin อาถรรพ์ใช่ไหม skin เนี้ย ไอเนวาน่าก็ทีนึงแล้วอ่ะสมัยนู้นสมัยก่อนอ่ะมันกลายเป็น skin อาถรรพ์ตรงที่พอใช้แล้วขี้แม่งแทบไม่ติดอ่ะ ก็เชี่ยเลย ถอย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 เชี่ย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 
Me with
มากันมากัน
I must do my best to prove my worth.
หายตัว โอ้ไบ ไบมึงกล้ามากเลย สุดยอดเลยว่ะ
Bloodbath.
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย
ออกมาแล้ว
โอ้ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกู
Double kill.
Hmm, is her kind just good at making money?
มาละ
ถอย ถอย ถอย
คลิปกูแท้
Lord Hayate built this paradise for us of
ๆมึงเรียกอายติเหรอนี่ไงมาหาแล้วเนี่ย ปัง โอ้โหขนาดเอฟเฟกต์ตีป้อมก็เจ๋งว่ะ คุ้มคุ้ม มันเรียกกลับมันเรียกกลับมันเรียกกลับ โอ้ยอ่านี่แม่ดูสุ นี่แน่นี่แน่ ขอเฉิดฉายมั่งหน่อยสักสักหน่อยสักนิดสักหน่อยก็ได้ เฮ้ย
Lord Hayate
ปุ่ม
Team has destroyed a tower.
I must do my best to prove my worth.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
Team has destroyed a tower.
ถอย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  ถอยถอยถอย ให้ได้เฉิดฉายหน่อยถอย
ปัง
โอ้ชิต
Astrid was my teacher,
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้มันแรงเนี่ย
Oh, my new
โอ้
Double kill.
เอากลับ บ้าน
Oh, my New Year's scrolls. Hmm. Oh, here they are.
ปาลาเจอกัน เชี่ยซานิสหกสาม เราไม่มีโลมนะ ทีไม่มีโลมนะบอกไว้ก่อน อ่ะซานิสเอาของโลมให้นะ
I'm going to patrol the border now.
ถอย
If you can keep up.
โอ้จบแล้วอ่ะโอ้ เอ็ม วี พี ตอนนี้ก็นะ ก็ยกให้ซานิสเขาไปนะ
เกียรติยศจะกลายเป็นของ
เขายอมเป็นลมให้อ่ะ เจ๋ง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  สกอร์รวมอยู่ที่สามสิบต่อเก้าสกอร์ผมอยู่ที่หกตายสอง assist สี่ นะครับไม่ได้ เอ็ม วี พี นั้นอยู่ เจ็ดจุดห้า เนี่ยโอ้โหแต้มหลังสุดเลยโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอเค สำหรับ skin ลิงก็ สุดยอดถูกใจถูกใจจริง สวยสวย
The Flying Dragon guarantees prosperity.
พร้อมป้ายประกาศเจ๋งๆโอ้โห ดูกี่ทีก็ชอบอ่ะ
The Martial Lord is here! Who dares to trespass?
ชอบอ่ะเออ โอเค โอเคก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นานแล้วไม่ได้อัดคลิปก็มี ปัญหานิดนึง
Rider, bust you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting.